สวัสดีครับ วันนี้ผมอำพรเมเรินมีรถมารีวิวให้พี่น้องได้ดูหลายคันครับ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่เก่าครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816052237 นะครับนะครับ วันนี้มาดูยันม่านะครับคูต้าเราดูกันหลายรอบแล้วนะครับคูต้าก็มีเยอะครับเข้าใหม่ทุกวันครับ ออกไปทุกวัน นะฮะ นี่แถวนี้คูต้าล้วนครับ แต่วันนี้เราจะมาดูยันม่ากันครับ มาไล่คันแรกเลยครับแมคโครครับ ตัวนี้ 91-3 ราคา 385,000 บาทครับ ยันมาพรีเมียมนะครับ รุ่น 39 แรงพรีเมียม คันนี้ 485,000 บาทสวยมากครับ รถปี 2019 นะครับ ไมล์ก็ประมาณ 200-300 ชั่วโมงครับ คันนี้ก็สวยครับ ตัวนี้ 470,000 ครับ ทุกตัวมีผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังให้ครับ ตัวนี้ก็ยันมาพรีเมียมเหมือนกันนะครับนะ ตัวนี้เอาไป 470,000 บาทครับ รถปี 2019 2020 ทั้งนั้นเลยนะครับ ทางนู้นก็สวยนะครับ เป็นคูโบต้า 40 แรง ทางนู้น 50 แรงครับ ด้านหลังก็สวยดี เรามาดูยันมาพรีเมียมกันต่อครับ คันนี้คันที่ 3 ครับ ตัวนี้ 475,000 บาท เช่นเดียวกันครับ ปี 2020 2019 ทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ สวยๆทุกคันเลยครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะ ผมอำพรพาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ มันจะย้อนแสงนิดนึงครับ แต่รถสวยมากมาดูด้านนี้ครับ สีสันเดิมๆทุกคันนะครับ ยันมาพรีเมียม เดี๋ยวมาดูไมค์คันนี้กันก่อน ตัวนี้ไมค์1,300 ชั่วโมงแล้วผมก็ถ่ายยากหน่อย นะฮะ1,300 ชั่วโมงครับคันนี้ครับ ตัวนี้แมนยูครับ แมนยู51แรงเอาไป 455,000 บาทครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับนะแมนยูเหมือนกันเดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องนิดนึงครับ 455,000 บาทเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ก็แมนยูครับ 455,000 บาทเหมือนกัน ตัวนี้ 39 ตัวแรกครับ ราคา 295,000 บาทนะ ตัวนี้ก็ รุ่น 39 พรีเมียมครับ ตัวนี้ 465,000 บาทครับ ตัวนี้ยันมาคานโค้ง 45 แรง เอาไป 260,000 ครับ คันนี้ยันมา35 แรงเอาไป 185,000 บาทครับ คันนี้ยันมา49 แรงเอาไป 350,000 ครับ ในร้านหลังร้านก็เยอะครับ M85 คันนี้ก็ เอาไป 680,000 ครับ M 5000 350,000 ครับ ยันมาคันโค้ง 45 แรงเอาไป 250,000 ครับ ครับ อันนี้ก็เยอะนะครับ 36 แรงนี่ 250,000 นะครับนะ 49 แรงตัวนี้ 350,000 ครับ 47 แรงตัวนี้ 445,000 บาทครับ ด้านหลังเยอะนะครับนะครับ เยอะมากๆ ผมไล่ไม่ทันเลยครับนี่ครับ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับรถเพิ่งเข้าใหม่ ด้านนี้ก็เยอะครับ โอเคครับที่นี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ